วันนี้รถไฟก็ ให้บริการตามปกติ ขบวนพิเศษ Royal blossom ค่ะ ปู่กำลังเข้ามาทำขบวน สองศูนย์หนึ่ง ว้าว เช้านี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งหก สับเปลี่ยน นะตามออกมาจากชั้นแปด อัลสตอม สี่สองศูนย์เจ็ด ขบวนพิเศษค่ะ ไปสวนสนปฏิพัฒน์
กำลังตัดขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่หก เพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้กำลังมีรถดีเซลรางขบวน สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรี เข้ามาในชานชาลาที่หก เข้ามาอย่างไว สองแปดหนึ่งค่ะผู้โดยสาร ขึ้นขบวนเลยเหลือเวลาอีกสองนาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพ วันนี้ก็คงมีเลทกันบ้างนิดหน่อย แปดโมงห้านาทีค่ะขบวนธรรมดาที่สองแปดหนึ่งกรุงเทพกบินทร์บุรีออกจากสถานีกรุงเทพ ล่าช้าไปห้านาที ขบวนพิเศษที่เก้าหนึ่งสามกรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์ ตอนนี้เหลือเวลาราวสามนาทีค่ะจะออกจากสถานีกรุงเทพเป็นขบวนเช่าเหมาลำ น้องคิวซี่ค่ะห้าสองสองหนึ่ง ขบวนพิเศษที่เก้าหนึ่งสามกรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์ กรุงเทพหัวหินค่ะขบวนนี้ ใช้เวลาเดินทางราวๆสามชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น น้องคิวซี่ลั่นหวีดอีกครั้ง คิว เอส วาย ห้าสองสองหนึ่ง แปดโมงสิบนาทีออกจากสถานีกรุงเทพ ขบวนพิเศษ Royal blossom ถ้าไปกับขบวนนี้รับรองได้ค่ะสุดประทับใจ มีพนักงาน service คุณตลอดเวลาแต่ก็ไม่รบกวนเวลาส่วนตัว นี้ชาวต่างชาตินิยมเที่ยวรถไฟไทยมากโดยเฉพาะ Royal blossom มาทีไรพวกเขาก็จะเหมาเป็นขบวนแบบนี้ คนไทยเราก็มีเช่นกัน ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกค่ะ อู่นำริ้วของขบวน สองศูนย์หนึ่ง เข้ามาเทียบไว้ในชานชาลาที่แปด กรุงเทพพิษณุโลก เก้าโมงครึ่งจะออกจากสถานีกรุงเทพสำหรับขบวนนี้ สามห้าหก ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ออกไป สามเจ็ดสอง ก็กำลังจะเข้ามา สามเจ็ดสอง วันนี้เข้าชานหกค่ะ นาเบียกเข้าชานหก หรูหรูสวยสวย เจ้าหน้าที่กำลังปล่อยลมออกจากตู้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณปู่จะเข้ามาลากเร็ว วันนี้นะ สี่หนึ่งสามสอง เข้ามาทำ สองศูนย์หนึ่ง คุณปู่สี่ศูนย์หนึ่งหกค่ะ กำลังเข้าไปในชานชาลาที่หกเพื่อที่จะลากริ้วของสามเจ็ดสอง หน้าโรงรถจักรวันนี้ ปู่ลากสามเจ็ดสองออกมาแล้ว เช้าวันนี้ก็คงจบคลิปที่ปลายชานชาลาที่สี่ค่ะ กับคุณปู่สี่ศูนย์หนึ่งหก และริ้วของสามเจ็ดสองที่เข้ามาจากปราจีนบุรี หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ